มาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ การดูรายงานนะครับ การติดตามเมื่อเรา ทำการซื้อขายไปนะครับ กด start ไปนะครับ บอทนะครับมันก็จะมีการรายงานนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าไปดูเยอะนะครับ ดูเยอะมันจะโดนความผันผวนมันหลอก แล้วก็เสียสุขภาพนะครับ ผมกล้าพูดนะครับว่าผมโดนมาแล้วนะครับ เคยดูบอทจนถึงเช้านะครับ มันเหมือนเครื่องยนต์กลไกวิ่งวิ่งไปไปมาๆนะครับ แต่ นะครับ วันหนึ่งวันที่มันลงทั้งระบบนะครับ มันจะ ไม่น่าดูนะครับ แล้วก็นอนไม่หลับนะครับ ผมแนะนำว่า ปล่อยมันไปนะครับ ตั้งค่าให้ดีแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้การตั้งค่าแบบสายซิ่งนะครับ สายซิ่งก็คือ เสี่ยงมากขึ้นนะครับ ก็ เราระมัดระวังแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับสำหรับผมนะครับ ในตอนท้ายนะครับ ในตอน EP 5 มาปลูกป่ากันเถอะนะครับ ผมก็จะพูดถึงการตั้งค่าที่ผมลองแล้วเราเฮ้ยมันผันผวนน้อยลง แล้วมันก็รู้สึก กินอิ่มนอนหลับนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้าหน้าแรกนะครับ ก็การดูรายงานเนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีการรายงานอยู่หลายส่วนนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะบอกว่าในวันนั้นเนี่ยมีเหรียญไหนบ้างที่ทำกำไรได้นะครับ มันก็จะเรียงลำดับเหรียญที่ทำกำไรเยอะนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเรากดมาดูตรงนี้นะครับ กดมาตรงนี้ นะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย เขาจะบอกว่าเป็นบิลอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปใช้ภาษาไทยนะครับ มันงงนะครับ บางอย่างให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ กดจิ้มเข้ามาในหน้านี้นะครับ มันก็จะมาที่ บอกรายงานนะครับ ซึ่งรายงานเนี่ยมันจะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นออเดอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยพวกเนี้ย กับส่วนที่เป็นสรุปวันนะครับ อันนี้วัน อันนี้สรุป ทั้งหมดตั้งแต่ที่เปิดใช้งานบอทตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าเลขที่ออเดอร์นะครับ ชื่อเหรียญนะครับ แล้วก็วันเวลาที่ขายนะครับ แล้วก็ตัวกำไร นะครับ ตัวนี้คือตัวกำไรนะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราดูตรงสีม่วงใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเข้ามาดูตรงสี ตัวนี้ครับ Asset นะครับ สีเขียวๆเนี่ยเป็นรูปกระเป๋าตังค์เนี่ย ในกระเป๋าตังค์เนี่ยมันจะบอกเราว่า เรา มีเหรียญเก็บเอาไว้เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า เหรียญที่เราเติมไว้เนี่ยต้องมีมากกว่า 10 USDT นะครับ ถ้าต่ำปุ๊บมันจะหยุดการทำงานทุกอย่างแล้วมันจะเสียจังหวะนะครับ แนะนำว่าให้มี อย่างน้อย 20 ให้เก็บเอาไว้ครับประมาณ 20 นะครับ พอถึง 20 เนี่ยก็เตรียมตัวเติมได้แล้วนะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นออเดอร์นะครับ เวลามันหักเราไปจะติดลบนะครับ ติดลบเนี่ยมันก็จะลบออกจากยอดนี้นะครับ เวลาเราทำกำไรได้ ทีนี้ถ้าเราไปแนะนำเพื่อน สมมุติเราไปแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนเราทำกำไรได้เนี่ย มันก็จะเป็นเงินที่เอากลับมาเติมในกระเป๋าของเรานะครับ กลับมาเติมเป็นบวกนะครับ เป็นบวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะนะครับ แนะนำเพื่อนเยอะไอ้ตรงนี้ก็จะได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในหน้าเนี่ยเราสามารถโอนเงินไปให้เพื่อนภายใน Muskbot ตัวนี้นะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับโอนภายใน Muskbot ไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าโอนไปมาระหว่าง Binance กับ Muskbot เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ วิธีการนะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปดูยอดของเพื่อนนะครับ ดูยอดของเพื่อน community ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเรามีเพื่อนที่ เปิดใช้งานลงทุนกี่คนนะครับ ลงทุนมาแล้วเท่าไหร่ วันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมแคปภาพตอน5 ทุ่มนะครับ เลยยังไม่มีรายได้ก็เลยขึ้นศูนย์จริงๆอาจจะมีนะครับ ซึ่งรูปนี้อยากให้เล่าให้ท่านฟังนะครับว่า ถ้าเราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับ อย่าไปมองเป็นเรื่องขายตรง เป็นเรื่องแชร์ลูกโซ่นะครับ อยากให้ท่านมองงี้ว่า สมมุติว่า เราตั้งเป้าแล้วว่าเฮ้ย เงินลงทุนของเราเนี่ยเราอยากจะได้เหรียญ10 USDT ต่อวันไปตลอดนะครับ ซึ่งการลงทุนของเราอ่ะ เราจะถูกหัก สมมติว่าเราได้ตามแผนนะครับ เราจะถูกหักวันละ 20% ของกำไรที่เราได้เนี่ยก็คือ เราจะถูกหัก2 USDT นะครับ asset เราอ่ะนะครับจะถูกหักทุกวันทุกวันนะครับ ตามที่เราทำกำไรได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา มีเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนของเรากี่คนไม่รู้แหละ รู้แต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ยทำกำไรได้วันละ 50 USDT นะครับ ซึ่งเงิน 50 USDT เนี่ยเราจะได้ส่วนแบ่ง 4% ของกำไรนะครับ เมื่อคิดแล้วนะครับ เราก็จะมีเงินเติม asset ของเราเนี่ยวันละ 2 USDT นะครับ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์กันว่าเฮ้ย พูดง่ายๆคือเราทำให้เพื่อนเราเก่งมีกำไรนะครับ แล้วส่วนแบ่งที่ได้เนี่ยก็จะกลับมาเติม asset ให้เรานะครับ ดังนั้น ถ้าเราสามารถมีรายได้ที่เทรดเองอย่างเหมาะสม และมีการช่วยเติม asset นั่นก็หมายความว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเติม asset ไม่ต้องเติมเงินเข้าไปที่ Muskbot นะครับ ระบบมันก็จะเลี้ยง การแนะนำเพื่อนของเราเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้นะครับ เรา จะได้มีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องอื่นนะครับ หรือว่าสอนเพื่อนเนี่ยให้เทรดเก่งๆนะครับ แล้วเราก็จะ ได้เก็บUSDT อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นระบบที่มันโอเคนะครับ มันไม่ได้แบบเราไปเอาเงินทุนของเพื่อนมานะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีกำไรเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ดังนั้นหลักการมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเรามีกำไรนะครับ เอาละสุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันนะครับบอทตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันคิดเฉพาะกำไรนะครับ แล้วไอ้กำไรที่มันโชว์นะครับกำไรที่มันโชว์เนี่ย พยายามย้อนกลับมาหน้านี้นะครับ คิดเฉพาะกำไร นะครับ แล้วกำไรที่มันโชว์เนี่ย มันยังไม่รวมค่าธรรมเนียมที่ Binance นะครับ คือมันเหมือนกับว่าบอทตัวเนี้ยมันก็คิดของมันไปทำของมันไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องไปรวม ที่Binance นะครับ ก็ต้องไปดูที่ว่า Binance เนี่ย มันมีเหรียญเท่าไหร่นะครับ ไปดูตรงนั้นได้คร่าวๆนะครับ หรือจะใช้วิธีหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือ ทุกๆเดือนนะครับ ผมก็หรือว่าสัปดาห์ละครั้งวันละครั้งนะครับ ผมก็จะเอาจำนวนเหรียญพวกนี้ครับมานั่งคิดคำนวณนะครับ ก็จะไป การคำนวณของผมนะครับ ผมก็จะเอา เหรียญที่มีอยู่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ว่าดูตรงนี้ครับ ว่าราคาเหรียญที่เราลงทุนไปทั้งหมดเหรียญนั้นมีเท่าไหร่ อย่างเหรียญนี้นะครับ มีใช้เหรียญซื้อไปแล้ว 76.8 นะครับ แต่ว่ามันยังไม่หลุดนะครับ ยังติดลบอยู่ 3.8 นะครับ มูลค่าวันนั้นก็คือ 76 นะครับ 76 ลบด้วย 3.8 ครับ ก็จะเป็นเงินเป็นเหรียญมูลค่าณตอนนั้นก็คือ 73 นะครับ แล้วก็พอทำทุกเหรียญรวมกันเนี่ย เมื่อรวมกันนะครับ ก็จะได้จำนวน ออกมาเป็น นะจำนวนหนึ่งนะครับ เมื่อนำมาบวกกับ USDT ที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย ก็จะประมาณ 740 นะครับ ก็คือ704 เหรียญนะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็จะจดไว้ว่าเฮ้ย มูลค่าณปัจจุบันเรามีเท่านี้นะครับ แล้วพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่ง โดยหลักการมันจะต้องมากขึ้นนะครับ ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันลดลงเนี่ยแสดงว่าการลงทุนของเราไม่ถูกต้องนะครับ มองนะครับ มองว่า ให้มองว่า เรามีเงินคือ USDT นะครับ ไม่รู้แหละว่าตอนเริ่มต้นวันแรกนะครับ วันแรกของเราอ่ะหรือวันที่0นะครับ เรามีเงิน USDT เท่าไหร่ ทุกคนติดลบนะครับ เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าบอท150 USDT นะครับ ค่าบอท นะครับ แต่ว่า ในทุกๆปีอ่ะเราต้องทำกำไรให้มันครอบคลุมค่าบอทแล้วก็มีผลตอบแทนที่มากขึ้น อยู่ราวๆ 5-10% ต่อปีนะครับ ซึ่งเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะมาพูดว่าการลงทุนอย่างไรที่กินอิ่มนอนหลับนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ